ครับวันนี้ผมเซลล์ป๊อปนะครับซูซูกิแจ้งวัฒนะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ให้ดูรถ XL7 คันนี้นะครับ ภายนอกรถไม่มีอะไรครับ คันนี้ลูกค้าซื้อรถเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ เน้นส่วนลดนะฮะก็จัดส่วนลดไปครับเต็มๆนะครับ ประเดิมคันแรกของผมที่นี่นะครับ ดูจากข้างนอกนะครับ ฟิล์มบานหน้าเนี่ยจะเป็น 60% นะครับ เป็น ยี่ห้ออเมริกันฟิล์มนะครับ แต่จะเป็นเกรดเซรามิกนะครับ รอบคัน 80 นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มืดนะครับ ไม่มองไม่เห็นนะครับ มองแค่รู้ว่ามีคนข้างในครับ ให้รู้ว่ามีคนข้างในครับ แต่ว่า ไม่รู้นะครับว่าใครขับนะฮะ มืดนะครับผมจะให้ดูด้านในนะครับ นี่ครับ ความคมชัดครับจากด้านในนะครับ นี่นะครับ ครับกลางคืนรับรองว่า ไม่ปวดตานะครับไม่ต้องเพ่งนะครับ นี่นะครับ